ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่เคยกอดพ่อไหม เคยกอดจำอ้อมกอดพ่อได้ไหม จำได้ไหมลูก ผิงจำอ้อมกอดพ่อไม่ได้แล้วลูก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ความอบอุ่นของอ้อมกอดพ่อมันเป็นยังไง เพื่อนเราทั้งสองคน ไม่มีโอกาส ยามที่พิงกับต้นข้าวท้อ เหนื่อย มีปัญหาในชีวิตร้องไห้แบบนี้ไม่มีพ่อมาคอยปลอบนะลูก อยากกอดพ่อแน่นขนาดไหนกอดคุณครูได้เลยลูกกอดคุณครูได้เลยทั้งสองคน ครูก็คือพ่อกับแม่คนที่สองของเรานะลูก วันนี้น้องพิงกับน้องต้นข้าวจำอ้อมกอดของคุณครูเอาไว้ให้ดีนะลูก นี่คืออ้อมกอดของพ่อของแม่ คนที่สองคุณครูคนนี้
ใดๆโลก
ดูแลลูกศิษย์คนนี้เป็นอย่างดี
เทียบเทียม
ไม่แพ้พ่อกับแม่ของเรานะลูก
อ้อม อ้อมกอดแม่
รักลูกศิษย์คนนี้ เหมือนลูกตัวเองเลยลูก
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ
ต้นข้าวกับพิง
เชื่อมโยง
อย่าใช้เหตุผลที่เราไม่มีพ่อ มาทำให้เราเป็นคนไม่ดีนะลูก
ใดๆ
สัญญากับพระอาจารย์
โลกคง
หนูทั้งสองคนต้องเป็นเด็กดี
อิ่มอกอิ่มใจ
พ่อไม่ได้จากเราไปไหน พ่ออยู่ในใจของเราลูก
อิ่มรักเมื่อหลับหลับนอน
พ่อจะคอยดูแล
น้ำนมใจ
พ่อจะคอยให้กำลังใจ
อาหารของความอาทร
พ่อจะคอยดูความสำเร็จของลูกทั้งสองคนอยู่นะลูก วันนี้พระอาจารย์ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องพิงกับต้นข้าวดังๆเลยลูก แล้วก็ขอบคุณคุณครูวันนี้มามอบอ้อมกอดให้น้องทั้งสองคนแทนพ่อกับแม่ดีทำให้พ่อแม่ภูมิใจให้ได้อย่าใช้เหตุผลที่เราไม่มีพ่อ เป็นคนไม่ดีนะลูกปรบมือให้เพื่อนดังๆอีกสักครั้งเข้าที่ได้ลูกพระอาจารย์แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองคน เห็นไหมลูก อย่าประมาทกันนะลูกอย่าคิดว่าพ่อกับแม่จะอยู่ ใครรักพ่อกับแม่ร้องดังๆเลยลูก
ว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ในชาตินี้ บุญลูกมีเพียงเสี้ยวหนึ่ง ฝากควันแห่งความคิดถึง กระซิบคำหนึ่งว่าลูกรักแม่